วิธีการกาว Bitcoin จะถึง 300,000 เหรียญในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะครับไปที่เว็บไซต์ tradingview.com นะครับ พิมพ์ BTC USDT นะครับ จากนั้นให้เรากด add time frame ตรงนี้ครับ เป็น 3 วันนะครับ ขึ้นมา จากนั้นครับเราตีกราฟ Bitcoin Halving ครับ ครั้งที่แล้วคือพฤษภาคม 2020 นะครับ แล้วก็ครั้งที่ 4 ก็คือ 21 เมษายน 2024 ครับ 2020 เมษนะครับ แล้วก็ดูครับว่ามันทะลุแนวต้านคราวที่แล้วนะครับ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ประมาณ 60,000 กว่าเหรียญ US ดอลลาร์ครับ ใช้เวลาประมาณ 248 แท่งนะครับ หรือว่า 743 วันนะครับ แล้วเราก็ตี parallel channel ตรงนี้ขึ้นไปครับ แล้วเรา copy ไอตัวเนี้ยขึ้นมาครับ แล้วก็เอาไปวางที่เดิมซ้ำรอยเนี่ยนะครับ รับจากที่มันทะลุแนวต้านครับ มันจะไปถึงประมาณ 300,000 เหรียญครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 นะครับ ข้อมูลในอดีตไม่ได้การันตีผลลัพธ์ในอนาคตนะครับ อันนี้เป็นเพียงการตีกราฟนะครับ ก็เอาข้อมูลอดีตมาคาดการณ์แนวโน้มในอนาคต แต่ไม่มีใครสามารถฟันธงได้ 100%นะครับ ก็ลองเอาหลักการนี้ไปตีกราฟดูครับว่าถ้าเกิดมันขึ้นเราจะทำกำไรยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นมันร่วงเราจะทำกำไรยังไงครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ผมเอริกซอน PatrixTrade ครับ